โอเคครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม YewYN ตอนนี้นะครับก็กลับมาอยู่กันใน WarZ Server ไออ้วนซีนะครับทุกคน ซึ่งวันนี้นะครับก็กลับกันมาอีกครั้งหนึ่งในอ้วนซีนะครับก็ยังอยู่ในของโปรโมชั่นเดิมนะครับ แต่วันนี้นะครับคุยกับแอดมินแล้วนะครับว่าวันนี้ให้ผมมาเฉิดฉายแล้วก็โลดแล่นเซตพันให้แตกอย่างเต็มที่ทีเพราะว่าคลิปที่ผ่านมาเนี่ยคือว่าจะเล่นพันถึงพันแหละ แต่คือแบบว่าโดนคนอื่นเขาตบก่อน ก็เลยเอาเซตแสนไปตบเขา แต่วันนี้นะครับผมว่าผมจะเล่นเซตพันนะครับจนสุดความสามารถเลย แต่ถ้ามันไม่แตกจริงๆเนี่ยผมก็จะทำการแบบว่าสับเซตตบทุกคน ซึ่งเซตที่ว่าเนี่ยจะเป็นเซตนี้นะครับทุกคน นี่เดี๋ยวให้ดูก่อน ให้ดูก่อนทุกคน ให้ดูให้ดูให้ดู <laughs> มันไม่ใช่เซตสองพันนะครับ เพราะว่า สองพัน เนี่ยจะเป็นเซตนี้นะครับถึกเก้าสี่ เก้าสาม แต่ผมเนี่ย เซตสองแสนนะครับทุกคนดูความถึกดีหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับพอแล้วบอกเลยว่าคลิปนี้นี่คือเนียนมากบอกเลยว่าตั้งใจมาเกรียนนะครับเพราะว่าคลิปที่ผ่านมาเนี่ยเราตั้งใจว่าจะเล่นเซตโปรโมชั่นปกติถึงเซตพันแล้วก็แบบว่าเล่นจนสุดใช่ปะแต่พอเออเจอพวกบาวพวก อาร์ จี บี ตบก่อนก็เลยแบบว่าขอตบกลับแต่ก็จะ fail ไป แต่วันนี้นะครับบอกเลยว่า บอกเลยว่ามีร้องอ่ะเพราะว่าคือใส่เซตเหมือน สองพัน นะครับแต่จริงมันคือเซตสองแสนเพราะว่าไปเซตโกงไปเลย <laughs> จากเก้าสิบสี่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับที่สำคัญคือทุกคนดู damage ปืนนะครับดู damage ปืนนี่อันนี้คือปืน สองพัน damage ห้าร้อยสามสิบห้า ปืนของผมนี่ damage สองพัน นะครับถ้าเป็นลูกซองก็คือ สี่ร้อยห้าสิบ ลองคูณแปดนะครับ สี่ร้อยห้าสิบคูณแปด สามพันหก นะครับบอกเลยว่าเป็นปืน สองพัน จริงๆมาถึง damage ไอ้เหี้ยก็คือบอกเลยว่าวันนี้เอาง่ายๆคือเล่นธรรมดาเสร็จนะครับถ้ามีคนเซตใหญ่กับผมมาหรือแบบว่าผมตบไม่แตกเนี่ยผมก็จะควักเซตตบนะครับคือเซตเมื่อกี้เซตสองแสนนั่นเองนะครับมาดูว่าจะเป็นยังไงพอแล้วคลิปนี้คือชอบไปอย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยกันนะครับอยากดูต่อไปก็ฝากกดติดตามใครกดอยู่แล้วก็ขอบพระคุณมากนะครับอยากได้เซิร์ฟนี้ก็ลิงก์กลุ่มใต้คลิปนะครับไอ้อ้วนซีก็อย่างที่บอกไปครับว่าคลิปนี้เปิดคลิปช้านิดนึงเพราะว่าตั้งใจจะมาเกริ่นให้รู้เลยว่าวันนี้ผมตั้งใจจะมาเกรียนนะครับก็ว่าจะเล่นผ่านจนสุดแหละให้พวกเอาเซตใหญ่มาตบผมแล้วเพราะว่าวันนี้คือมันจะเนียนตรงที่ว่าปกติเนี่ยไอ้สองคลิปที่ผ่านมาที่ผมโดนตบแล้วเอาคืนเนี่ยผมต้องปิดตัวละครใช่ไหมเพื่อที่เอาตัวละครโกงมาตบแต่วันนี้ไม่ต้องเป็นตัวละครเพราะว่าไม่ได้โกงที่ตัวละครเว้ยโกงที่เซต <laughs> โหดกว่าเซตในคลิปที่แล้วอีกครับเพราะว่าครั้งที่แล้วมันโกงสองแสนใช่ไหมแต่เซตเราเนี่ยถึงแค่เก้าหกใช่ป่ะแต่วันนี้คือ <laughs> เซตถึงร้อยห้าสิบอะตัวละครไหนก็เอาไม่ลงอะคือมันมันถึกอะทุกคนบอกเลยมันถึกนะครับมาผมจัดของแป๊บนึงนะฮะซึ่งโอ้โหมาถึงมันตีกูเลยมันมาถึงกูตีกูเลยกูบอกเลยกูไม่ตีกูโซโล่วันนี้นะครับโซโล่ ประเดิมมาก็ สามร้อยเลยวันนี้บอกเลยว่าสามร้อยนะครับสามร้อยอ่ะคือแบบ ไม่ไม่เก็บทรงอ่ะวันนี้เพราะว่าตั้งใจเล่นให้สุดก็คืออย่างที่บอกไปว่าคลิปที่ผ่านมาก็ว่าตั้งใจจะเล่นพันจนถึงปกติแหละแต่คือมันมีพวกบงพวกบาว อาร์ จี บี ถ้าเล่นพันไปก็แตกนะครับจึงต้องไปตบด้วยแสนนะครับแต่วันนี้เล่นพันจนแบบจนแตกอ่ะเออถ้ามันยิงผมแตกนะก็จนแตกเลยถ้าจะแตกแล้วเพราะกูกากเออแล้วก็ปิดท้ายด้วยการเล่นสองแสนนะครับ กูว่าร้องอ่ะร้องร้องแรกคือร้องแบบว่าไม่รู้ว่าทำไมยิงกูไม่ตายนะครับร้องสองคือแบบ <laughs> ปืนแรงอีกต่างหากนะครับเป็นปืน สองพัน ที่ damage สองพัน จริงๆ <laughs> เพราะ สองพัน จริง damage แค่เท่าไหร่เองไอ้เหี้ยห้าร้อยกว่าไอ้สัตว์อะไรอ่ะไอ้เหี้ยนี่แม่งล่อไปเท่าไหร่ละไอ้สัตว์เอ้ยกูจะร้องไห้แทนในคนโดนตบเนี่ย บอกเลยว่าใครโดนตบก็มีมีหนาวมีร้องมีขี้แตกนะครับเอาละไงเริ่มจ้องกูแล้วไงก็จะบอกว่าคนในเซิร์ฟที่ที่โดนผมตบเนี่ยเขาก็ดูคลิปผมนะเขาก็รู้เวรผมยังไงก็ขอบคุณมากที่ยังอุตส่าห์ได้ด้วยกันเพราะว่าถ้าใครเซตใหญ่โดนผมตบเนี่ยผมคืนของให้นะครับแต่ถ้าโดนเซตเนี่ยอะถ้าวันนี้ผมเอา สองพัน หรือพันตบใครแตกเนี่ยไม่คืนของให้นะครับเพราะว่ามันเป็นของปกติไม่ใช่ของโกงไงแต่โดนสองแสนตบคืนของให้เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าไอ้ของสามร้อยกับพันเนี่ยถ้าแตกคนในเซิร์ฟก็ได้ของผมไปที่สำคัญคือผมยิงแตกมาก็คือปกติยังไม่ได้โกงตัวละครปกตินะครับเออพอแล้วคือก็มาดูซิว่าวันนี้จะตอนเล่น สองพัน กับไอ้สาม สามร้อยกับพันหนึ่งไงจะได้เฉิดหรือเปล่านะครับแต่ขอเปิดประเด็นที่สามร้อยนะทุกคนจัดมานะครับอ่ากระเป๋าก่อนดูดิแบงจองกูตาเป็นมาแล้วตอนนี้คือแบบไอ้เฮดี้เซตอะไรมาเนี่ย เข้าใจว่าคือผมตบไปสองคลิปติดแล้วอะนะครับคลิปแรกจะได้ตบสองพันแตกคลิปสองมัน fail ไงแต่คนที่เซตมันก็รู้อยู่แล้วทุกคน
What?
โอ้โห
What?
ไอ้เหี้ยเซลแน่เผยโกเลก้าเย้ยเดียนปะเนี่ย
You
มาทุกคน เดือดวันนี้เดือด <laughs> มองกันใหญ่อ่ะมองให้ตาตึง ไปทุกคนไปไปไปถามว่าได้เปิดล็อกหัวไหมวันนี้ผมขออนุญาตไม่เปิดล็อกหัวแล้วกันเพราะว่าอย่างที่บอกแหละวันนี้คือตั้งใจเล่นปกติจริงๆอยู่มา
เนี่ยยิวเนี่ยยิวมาเนี่ยยิงมาดิ ยิวเนี่ย
อยู่ไหนอะอยู่มา
รู้ดีแก
เออเนี่ยยิวเนี่ยยิงมาดิ
มาละ
เนี่ย มึงยิงยิวดิเฮียรอเฮียอะไรมึงยิงยิวดิ
โอ้โหรู้เยอะ
ใช่เหรอ
ใช่เหรอ ที่กูมาละกูไม่รับด้วย
ยิงยิวได้สามร้อยมาเอาดิ ยิงเหรอมาเจอพี่หน่อยน้องตายยิวจะตาย
หาหัวไม่เจอไอ้เหี้ย หาหัวไม่เจอทุกคนสตีนตัวละครสัตว์ทำก็เหี้ยเลย เชี่ยโกงแก่ตัวเชี่ยนี่หาหัวไม่เจอ วันนี้ผมเล่นปกตินะครับไม่มีเดฟ โกงแค่เซตพอ สองมันรวมไปผมต้องยิงชาดีกว่าเฮีย ยิงไม่โดนเลยเฮีย ไอ้ตก บาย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 ไอ้เหี้ยพลาด มา มาบอกเลยว่าเนี้ยแม่งรู้เป็นผมด้วยนะครับเพราะว่านั่นแหละมันมันรู้แล้วไงคือมันดูออกมาตั้งจำยศจำอะไรได้นะครับแต่ก็บอกเลยว่าตอนควักตบเนี่ย คงไม่มีทางรู้เพราะว่าอย่างที่บอกกูมาแต่ที่มึงไม่คาดถึงแน่นอนไม่คาดฝันไม่คาดถึงคืออะไรวะไม่คาดฝันว่าจะเล่นนะคิดไม่ถึงอ่ะเออ ยิงไม่โดนเลยทุกคนขออภัยนะครับวันนี้ ห้าสามร้อยไปกันยิงกันโคตรเจ็บเลยเฮีย แม่งเลยผมว่า ปืนมันยิงดีมากนะซองยิงรัวไปแต่คือผมพอติดยิงรัวลั่นเร็วก็สุดหมดเร็วยิงไม่โดนเนี่ยใส่แม็กบ่อยเป็นเรื่องอีกกู เดี๋ยวมันจะลงมาลงตัวมาผมแล้วขอย้ายจุดก่อนนะครับ มันยิงตรงไหนวะ ไม่โดนเลย <laughs> รอรอรอทุกคนรอรอ มามาห้องห้องห้องบักห้องตันห้องตันห้องตันนะครับ ผมไม่ตีนะเพราะว่าอย่างที่บอกไปแหละเดี๋ยวผมเล่นสองพันผมก็ต้อง ผมก็ต้องออกเข้าเซิร์ฟใหม่ไงทุกคน อุ้ยสามร้อยก็แตกไอ้เหี้ย จริงคือหัวน่าจะสองไม่ตายห้าสิบอะสองสามเมตรอะสามเมตร ลืมบอกอย่างหนึ่งคือ แอดมินทำกระเป๋าดูดของไว้ผมด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเล่นของโกงอ่ะเวลายิงแตกจะได้ชดของง่ายๆทุกคนบอกเลยว่าโดนใจผมมากๆนะครับจะได้ไม่ต้องแบบว่าหมดปัญหาเรื่องการชดของแบบว่าแบบอืมชดเกินชดขาดอะไรอย่างงี้ ไปวะ เฮ้ยบักเกอร์บักเวน อุ้ยสองหัวสามหัวเน้นๆนะครับแต่ มันไม่ต่อเนื่องอะดิ เป็นส่วนกูอีก
จัดมาครับพี่ที่ยิงสามร้อยแตกอะค้างอะ
เฮ้ย อ้าวเฮียเด็ดดอกทุกคนพันมาแล้วนะเฮียเฮ้ยมึงรีบไปหรือเปล่าให้กูเล่นสามร้อยสักเซตสองเซตก็ได้
ใครโดนแบนนะเว้ยใครยิงคนค้างเมื่อกี้อะบอกโดนแบนแน่
เฮีย มันเร็วไปหรือเปล่าอันนี้คือคนดูคิดดูดิคือแบบเออมึงแค่มึงก็หยอกไก่เดี๋ยวก็ได้คือสามร้อยอะไรอย่างเงี้ยกูคิดว่ากูจะกล้าเล่นสามร้อยต่อไหมล่ะกล้าเออแต่คือแบบ เออมันแบบ มันมันก็จะเล่นได้ไม่เยอะเพราะกูรู้ว่ามึงมีพันแล้วไงเฮีย คือแบบไอ้ชี่ที่หิวของเกินน้องลองก็ได้แต่เข้าใจแหละคือมันอาจจะคิดว่าผมกลัวจะแบบว่าเออเล่นแค่ไม่กี่เซตแล้วก็แบบตบ มันก็เลยรีบตบหาเซตสามร้อยก่อนนะครับเดี๋ยวผมอ่ะถ้าผมโดนพันตบอีกรอบนึงนะผมจะเอาพันเล่นกับมันสุดชีวิตนะครับแบบสู้แบบไม่โกงเหมือนเดิมนะครับมาไอ้เหี้ยอิ่มไม่ได้มึงอิ่มหนำสำราญ
ไป
เมื่อกี้ตีมันเกินมาเยอะมากนะครับใช้ไม่หมดแต่ก็ไม่เป็นไรครับทุกคนเพราะว่าไอ้ของใช้มาหมดไปเนี่ยผมเอามาเยอะมันก็ไม่เสียหายอยู่แล้วครับ ไม่เฟ้ออยู่ละเพราะทุกวันนี้เซตแตกเยอะกว่าของอีก <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่อย่าว่าตัวเองงั้นดิเฮียมา ไปดิสัตว์ เฮ้ย ใส่กุนัวเลยสัตว์มานูเอล นอยเออร์ปะเนี่ยอันนี้ประตูปะเนี่ย สัตว์เลยอันนี้ของโปรโมชั่นที่แล้วป้าที่มันยิงผมสไนอะนะครับ ก็เซ็งเลยว่ะเฮียคือโดนอะไรไม่รู้อ่ะโดนโดนจบแบบว่าโดนจบแบบไม่ได้จบอะคือแบบ เดี๋ยวผมว่านะผมวิธีทุกคนถ้าเขาตึกเงี้ยมันมันมีคนมองผมผมเข้าตึกนี้ดีกว่านะครับ เข้าตึกแล้วก็อ้อมนะครับ นี่เป็นไง ไม่รู้มีใครจ้องกูเยอะแค่ไหนอะแต่กูอ้อมดีกว่านะครับ นี่ดูถามทำเพื่ออะไรเพราะทางนั้นขึ้นหน้าตึกอะมันมีสายข่าวแจ้งรายงานเพราะว่าอย่างที่บอกมันมีคนดูคลิปผมมามันมันโดนมันอยู่ในแก๊งเซ็ตใหญ่ด้วยนะครับดูคลิปผมด้วยแล้วก็คอยตบกูด้วย แม่งเอ้ยมันจะรู้เยอะไปไงสายมันจะเยอะนะครับขึ้นเซฟขึ้นตึกปุ๊บน่าจะรู้เลยแหละเพราะเราคือขึ้นทางอ้อมดีกว่านะครับอย่างเงี้ยขึ้นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอ่าขึ้นอย่างเงี้ยพอได้เสียวหน่อย ใครยิงกูแรงเมื่อกี้ เชื่อกูยัง มันคือเซตที่อุ้ย มันคือเซตที่อะไรวะสไนอ่ะ เดี๋ยว ใส่เหี้ยอะไรเงี้ย ยุกต่อไม่รอนะ
โคตรกัดโคตรเจ็บเลย
อ่ะนับไปแล้วกันตีมันกี่คน นับไปแล้วกันเนี่ยไอ้เงี้ย ก็คงได้แค่สองเซตแต่ผมว่านะดูดิขั้นต่ำก็กี่ตัวแล้วแต่คือไอ้ไซเขียวนี่มันคือของโปรเก่าปะเดี๋ยวผมดูก่อนนะว่ามันคืออะไรตัวไอ้ไซเขียวเนี่ยนะครับ ไอ้เหี้ยแรงจัดตอนแรกเมื่อกี้ผมคิดว่าเป็นเซตกากเซตฟงเซตฟาร์มไปทั่วไปแหละ ที่มันยิงกูเข้าเนื้อเข้าหนังเกินเนี่ยอ๋อของฟาร์มใหม่นะครับ วี เอส Piccolo เฮ้ยมันโกงจัดเลย วี เอส Piccolo เล่นได้มั้ยได้ปะอยากลองเล่นบ้างอะได้ไหม Piccolo damage สามร้อยสามสิบ เอาตรงคือสองผมน่าจะแรงกว่าปะสองสามร้อยก็คือน่าจะพอๆสามร้อยปะห้าสิบห้าคูณแปด อุ้ยเฮีย Piccolo แม่งแรงกว่าอีกนะครับก็คือเป็นของฟาร์มที่โหดกว่าสามร้อยนะครับแต่ไม่ถึงกับพันปะคิดว่านะครับ เอาสักกูเวอร์เลยขอดูเซต Piccolo วันนี้ถือเท่าไหร่นะครับ อ้าวไม่มีพีเซ <laughs> ไม่มีเซต Piccolo นะครับบันไลไส้ละไอ้มีถึงแปดเจ็ดนะครับสามร้อยถึงเท่าไหร่เก้าศูนย์เออ
เฮ้ยมึงเอาปะเนี่ย
เซตมันกากกว่าแต่ปืนมันแรงกว่าครับเวียสอะ
ไหนบันได
ว่ามันแรงๆผมคิดว่าเป็นเซตแบบว่าเออเซตกากของโปรโมชั่นที่แล้วแบบของเออปรับสถานะแล้วโหดนะครับบอกเลยว่าเอาเรื่องตึงนะครับ แม่งเอ้ยเอาไงดีวะกูอันนี้ผมขอสามร้อยเซตนึงกันทุกคนเอาไงดีวะ ไม่ต้องหรอกเพราะว่าพันเลยนะทุกคนขออนุญาตพันเลยแล้วกันนะครับพันพันเลยเฮีย บอกตรงเล่นพันเลยนะครับแต่คือ ผมจะไม่ออกจาก safe ถ้าออกจาก safe เนี่ยมันจะคิดว่าผมเปลี่ยนตัวมายิงของมาตบอะไรเงี้ยแต่ผมไม่เปลี่ยนนะ คือผม
เก้าเอ็ดหาแลกของ
แต่คืออยากจะลองเล่น Piccolo อ่ะปืนมันแรงแต่ไม่รู้ damage มันแรงอย่างเดียวแต่ความรัวมันช้าป่ะเพราะเมื่อกี้ผมโดนมันยิงอ่ะจังหวะชุลมุนหลายคนไงก็เลยไม่รู้ว่า จริงๆแล้วมันจะเลี้ยงแค่ไหนนะครับเนี่ยเดี๋ยวที่สิบซองมาแรงกว่าดิเออ <laughs> กูคำนวณยังไงกูเนี่ยสรุปคือซองมันแรงกว่าอยู่แล้วนะครับแต่คือมันก็ยิงผมเข้าเนื้อเข้าหนังอะนะครับก็คือมันเป็นเซตที่ น่าจะกากกว่าสามร้อยอะแต่ก็นั่นแหละเฮียโหดกว่าห้าสิบคิดว่าหรือพอกับห้าสิบเลยแหละนะครับมา คน พันกับพันไว้เฮีย เป็นพันเลยสัตว์มา โอ้ยิงล้อติดสุดๆผมเล่นพันผมคงออกไปตึกเมื่อกี้อย่างนั้นไม่ได้ผมว่านะครับแม่ง เกินไปว่ะ ตอนแรกคิดว่าจะไม่มีใครเอาพันมาสู้หรอกนั่นแหละ มีทั้งสองพันนะผมว่านะมีทั้งสองพันอ่ะเอาตรงเลย ปิดก่อนแหลก เฮ้ยแม่ง มันมากันเยอะด้วยมันไม่ไม่เก็บทรงเลยมันคือตั้งใจตบกูเลยคือมันจะเอาให้ได้อะคือแบบ <laughs> มันกลัวคนอื่นแย่งไงวะใช้แค่สามร้อยเองอะแต่รับยาพันหมดเลยว่าหิวนะนาวอะแต่ถ้าเป็นไปได้ผมไม่แตกดีกว่าเป็นไปได้ผมผมไม่แตกดีกว่านะครับไม่แตกดีกว่านะครับเป็นไปได้ไม่แตกดีกว่า
เอามือพี่เอามันอยู่หลังกูแม่ควายหลอด
เป็นไปได้ผมไม่แตกดีกว่าพันอะ
เซลิเซลิมาเซลิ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 
ไอ้แอบมอง ยิงเข้าอยู่นะ ยิงพันต้องใส่กระเป๋าบอกความสามารถสักหน่อยปะอันนี้ไม่มีเลยเฮีย ตอนนี้ไม่เห็นเซ็ตเลยครับว่าผมเซ็ตปกติเพราะว่ายิงยิงคนแตกแล้วไงน่าจะให้เพื่อนมาเช็คแล้วว่าเอ้ยไอ้เฮียยิงมันปกติหรือเปล่าอะไรเงี้ย ซึ่งบอกเลยว่าปกตินะครับ แล้วผมเหลี่ยมไงกูมาไม่ได้กูจะเล่นใจตึก <laughs> สตีนมากเลยเฮียมาเพื่อย้ายตึกไอ้สัตว์ หลังกูไม่มีพันใช่ไหม เหมือนจะมี อ่ะ เปลี่ยนตำแหน่งเล่นละบอกเลยวันนี้เราเรียนกิฟต์นะครับเมื่อกี้คือตบคนแตกตบเหยียบละเหยื่อรอบมันอะไอตัวตัวเหมือนตัวรองของอะเหมือนอารมณ์แบบปลาหินถามทางอะไรเงี้ยนะครับฟีลนั่นแหละนะครับ
ข้างบนหนึ่งหนึ่งสองพันเบ้าข้างบนอ่ะ
ข้างบนอะไรวะ
หนึ่งหนึ่งสองพันเบ้า
เฮ้ย
ไม่เห็นกูยังนะ
อะไรเพื่อน
พ่อมึง
ปิดโลหาแม่มึงเหรอไอ้สัส
ใส่เหี้ยแรงยังไงไอสัตว์
แม่ไหว
ไม่ด่ามึงควาย
ใส่เหี้ย
แม่ตาย
แรงจัดเลยสัตว์
ไม่ด่ามึงเอออะไร
อุ้ย
กูด่าตัวไหนควาย
ด่านใจ
ควายด่าไอ้ที่อะ
ปุ๊บปุ๊บ
ยาวอ่ะกูด่ากูควายเหี้ยกู
ด่าไม่ต้องมี
มาแล้วเพื่อนมาเพื่อนมาละ
ว้าวไอ้เหี้ยมันจะมีเจ็ดว้าวอีกยาว
อะไรอ่ะที่ด่าคนปิดโล่ไอ้มึงเอออะไร
ว่ายพวกมึงได้หมดทุกตัว
อะไรแล้วเป็นอะไรภาษาที่
เพื่อนเลยอ่ะดึงอย่าไปสนใจมัน
เร็วมาก
เอากูว่าเอา
มันม้วนหลักเจ้า
มันเกิดขึ้นเร็วมาก
ก็มาดิ
<laughs> มันเกิดขึ้นเร็วมาก
มาดิ
พี่จะเล่นทั้งเกมอยู่เลยครับ
ไอ้เหี้ยคือผมผม
เย้เฮ ให้ทั้งเย้
ผมประกาศฉายานะตัวละครสองพันแล้วนะไอ้เหี้ย
มึงเอาโบ๊ทเก็บรอดดิ
ไม่ไหวแล้วว่ะไอ้เหี้ย
เออโบ๊ทไหวพี่
ว่านะเซิร์ฟแบบไว
เฮ้ยพี่โบ๊ทเอาดิ
ใช่ รู้ว่าไม่ไหวอ่ะถือว่าถือว่าผมทำตามที่แอดมินบอกนะครับเล่นให้จนสุดเลยพันให้แตกกันสุดเลยถือว่าจริงๆคือผมควรจะเล่นพันจนแตกอย่าง
เอาเปล่าเอากูเปล่า
เฮ้ยโบ๊ทเอาดิ
คลิปที่แล้วนะเพราะว่าแอดมินบอกว่าเล่นให้เต็มที่เลยพันอ่ะ
โบ๊ทเอาดิ
เวลากู
แต่สองพันนี่คือไว้ก่อนของมีราคานะครับแต่วันนี้ผมไม่ไม่ไหวละไม่เล่นสองพันละวงเล็กสองพันคูณร้อยนะฮะวงเล็กเฉยเลยวงเล็บนะครับมาไอ้เหี้ย กูแตกแล้วไอ้สัตว์ เฮ้ย เพราะจริงๆที่บอกไปแล้วว่าผมจะเล่นปกติแต่คลิปแล้วแล้วที่ว่าเล่นถึงพันอ่ะเพราะว่าเขาบอกให้เล่น
เขาตีไหมบ้าง
ไหนไหนหนึ่งหนึ่งเนี่ยออกเลยโซนโชว์ดิออกโซนนี้
พันแตกได้นะครับแต่สองพันเก็บไว้ก่อนเพราะของมันจะมีราคาเกินไปแต่พันเนี่ย
พี่มาพี่พี่มาแล้ว
เก็บมาสองคลิปละมาแตกคลิปนี้เฮียตัวไอ้กู
เขาตีมาเลย
เฮ้ยเกาะโซนจะทางหนึ่งไอ้ที่
มา แต่ผมไม่อยากให้ตีมันได้คนเดียวตีมันมันอิ่มเดียวอะชุดอิ่มเดียวจุใจอะเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เหี้ยหลุด เยสออกอ่ะโง่
มา จะอิ่มเดียวอิ่มเยอะไม่สำคัญอะมึงเจอกูเข้าไปมึงก็สั่งครั้งแรกมันอะบอกเลย เจอกูเข้าไปมึงก็แตกอะบอกครั้งแหละเฮีย ว่าเอาเป็น อันเนี้ยมันเออแต่นี้อันนี้จะแรงกว่าเพราะว่ากระสุนเยอะกว่านะอันนี้ได้ดีกว่ากระสุนเยอะกว่าเอาไซดีกว่าไซไซไซกระสุนเยอะกว่าครับมันเบาไอซองอะ damage ประมาณผมโดนรับประมาณสามร้อย สามพันหกร้อยเว้ยแต่อันเนี้ย damage สองพันก็จริงแต่คือมันจะเขาเรียกว่าไงวะ
ติดเล่นฮะ
มันจะ
รับสิบพันครับ
มันจะเด็ดดวงเรื่องอันนี้ครับเด็ดดวงเรื่องอ่ากระสุนยี่สิบนัดนะครับคิดว่าน่าจะ
สองพันมาหนึ่งสอง
มีประโยชน์มากกว่านะครับ
มีเหรอสองพันอ่ะกูอยากรู้อ่ะ
มีมีมี
พร้อมแล้วไง
ไหนถือไหนถือ
มามาดิมาดิมาแล้ว
แท้
ไหน
ห้องหนึ่งหนึ่ง
วันปลอม
ไหนถือถือ
กูรออยู่
กูมาแล้วไง
โชว์ก่อน
กูรออยู่กูรออยู่ไม่พูดเยอะเจ็บคอเว้ยตัดลุย
ถือโชว์ก่อนถือโชว์ก่อนเดี๋ยวตามไป
แม่งเราตบกูไอ้เหี้ย
อะไรเป็นที่อะไรเลื้อนอะไรน่ะ
มามึงมาห้องหนึ่งหนึ่งดิกูรออยู่
โอ้โหมัน
ไหนไหนถือโชว์ก่อนเดี๋ยวไปด้วย
แล้วมันแค้นอะไรกันเนี่ยอันนี้มันแค้นอะไรกันเนี่ยพวกมึงสองคนเนี่ย
ไอ้ยี่คนเหลือนะใคร
แม่งดักกูเราสองตึกเลยตึกนี้คนหนึ่งตึกนู้นคนหนึ่งนะครับ เหี้ยอย่างงี้แม่ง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 จะเหลี่ยมกูปะเนี่ย เพราะงั้นผมจะเล่นยากไว้ทุกคน คือแบบว่า เหลี่ยมว่าเมื่อกี้ผมเหลี่ยมผมล่อมันล่อมันได้ผลใช่ปะล่อไปอีกตึกหนึ่งแล้วก็ตามผมมาใช่ปะแล้วผมก็ยกไปอีกตึกหนึ่งนะครับ แต่เนี้ยไม่ดักกูสองตึกถ้ากูตบตบเซตเล็กๆแตกปุ๊บเนี่ย แม่งก็จะ เฮ้ยมันต้องขึ้นบันไดแดงว่ะมีทางเดียวที่ผมจะชนะได้ ขึ้นบันไดแดงครับ บันไดแดง อันนี้ไม่ต้องกลัวที่ท่านชายเป็นเนียนทุกคนเพราะว่าเห็นไหมปกติถ้าผมจะตบเนี่ยผมเปลี่ยนตัวละครแต่วันนี้ผมไม่ได้เปลี่ยนครับเพราะอะไรคือไม่มีทางรู้หรอกกูเซ็ตสองแสนอะไอ้เหี้ยถ้ามึงรู้มึงคงแวนวินแล้วแหละนะครับ บันไดแดงอยู่ห้องไหนวะบันไดแดง ห้องนี้ทางขวานะครับดูก่อนเดี๋ยวกูสับสนตึกไอ้เหี้ย เฮ้ยสองพันมาสองพันมาสองพันมา ทันเน่ดูดิมันเหลี่ยมไอ้เหี้ยพอเห็นกูล่อซื้อมารอบที่แล้วไงที่กูแบบว่าไปตึกนู้นอะนะครับ รอบนี้มันก็เลยแบบอืมอยู่เป็นไอ้แก่ ถ้าผมตั้งแก่แบบว่าเกรียนๆนี่คือแบบ ไปแล้วนะ ชนแม่งนี่แกล้ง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 ชนมาตรงนี้นะครับแกล้งแกล้งแกล้งวัดหน้าหน้า safe นะครับ นี่แกล้งแกล้งวัดหน้า safe เฮียไปตัวเช็ค damage กูด้วยเฮียแต่กระสุนผมจะหมดแล้วทุกคนไม่ได้กระสุนมานะครับไว้ก่อน
เว้ยกูไปรอตั้งนานไม่มาควายยอน
โอ้โหแล้วยังที่เขากลับมาด่าอีกแล้วนะครับ เขากลับมาด่าอีกแล้วนะครับ นิ่งเลยสัตว์ ไปดีกว่าขึ้นตึกปึ๊บเออนี่มันรู้แล้วให้เวลากูขึ้นตึก มันกูไม่เล่นใช่ป่ะ มึงรู้นี่ก็รู้ก็ดี รู้ก็ดีเฮีย บันไดแดงบันไดแดงถ้าห้องบันไดแดงมันจะลบตึงลบหมดได้ได้ได้มากกว่าครับมาตรงนี้มันได้หมดกว่าครับตรงอื่นไม่ค่อยหมดเท่าไหร่แต่อันนี้หมดอันนี้ได้หมดได้หมดได้ตึงพอมันขึ้นมาจะถึงผมนะครับผมก็จะทำการ เขาเรียกว่าไงอะ
มาดีเบื้อนี่มาดีเบื้อเบื้อเบื้อเว้ยเบื้อเบื้อ
บักเกอร์ดีมาเป็นเรื่องนี้แหละลำบากนี้แหละ จะโดดละจะโดดละ <laughs> หากูให้วุ่นเลย รุ่นนี้เขาหากันได้ควักกูหาสองพันก่อนกูอยากเจอสองพันไม่ใช่เฮียอะไรหรอกอยากเจอสองพันนะครับ แม่งไอ้พวกนี้มันมันตบ
โง่ไอ้เหี้ย
จริงๆผมอยากแจกของแต่คือ
เล่นอย่างกากปากเก่ง
มันได้คนเดียวกันหมดเลยอะ เดี๋ยวขออนุญาตบินได้ไหมขอบินได้ไหมผมผมพลาดตกว่ะไม่ใช่กูพลาดตกขออนุญาตบินขออนุญาตบินขออนุญาตบิน ขออนุญาตบิน <laughs> โคตรเหี้ยเลยขออันนี้ขออนุญาตนิดนึง ขอดูชื่อคนหน่อยครับ เลือดฟ้าเหรอกูเห็นนะ ไปละกูไปละ วู้ฮู้อันนี้คือไม่รู้อ่ะกูถึงขาดเนี้ย ไปละกูไปละกูไปละ ไปละมาดิไอ้เหี้ยคันนี้กูว่าลุกหมดแหละผมว่าผมว่าผมรอดเยอะไปละนะครับสมควรถึงเวลาแก้แก้เวลาแล้วครับ อ้าว สามสองตบ ตอนนี้ไม่มีใครรู้ผมของถึงแล้วตอนเนี้ย เพราะว่าเมื่อกี้มันยิงมันก็ไม่รู้มันชิคได้ป่าวะเมื่อกี้ เอาแล้วไงหากูเลยอะ แต่เวฟ้ามันยิง เฮียเสียงลืมตึกเลยอันนี้คือเสียงโคตรดีนะครับแต่ไม่ผิดหรอกเพราะว่ากูกลัวตีนเขามาเยอะไง เวฟ้าอะไรสัตว์ ขึ้นแม่งเลยเฮียมา ของโกงซัดหมด
พี่ปิดก๊อตหน่อยยิงไม่เข้าปิดก๊อตเถอะ
เอา
หน่อยพี่เอ้ย
อ้าวเขาเป็นใครพี่
ไม่ได้ปิดก๊อตไอ้เหี้ย
ตีเหรอ
ไม่ได้ปิดก๊อตกูตัดเส้นถึก
ปิดก๊อต
ดูดิ
หน้าสะบัดไปเด้
แต่ไม่ไม่ก๊อตอะตายไปแล้วนะผมทันอะ
เอาไอ้ที่นี่มึงใครเนี่ย
ยิวยิว
มึงใครเนี่ยมึงเก็บของกูได้อะ
ไงครับ
โอ้ยสองพันแม่งมันรู้เยอะนะไอ้แค่สองพันไอ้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 พันหนึ่งอะ เนี่ยกูไม่ได้ปิดก๊อตนะเว้ยกูไม่ได้เปิดก๊อตจริงๆกูบอกเลยไม่ได้เปิดก๊อตไอ้เหี้ย
ทำไมเพื่อนเขาเปิดก๊อตได้มาหรือใคร
แผนโง่โง่
กูไม่ได้เปิดก๊อตไอ้เหี้ยกูกูไม่ได้เปิดก๊อตจริงๆกูสาบาน กูใส่แค่สองแสนกูแต่ไอ้เหี้ยแม่ง ไอ้เหี้ยพันมันไม่โผล่เลยพันมันรู้เยอะจัดมีแค่ไอ้เวทฟ้ามานะไอ้เหี้ย
กูแตกเลย
เปิดก๊อตก็เล่นคนเดียวเถอะพี่เอ้ย
โอ้โหไอ้เหี้ย
เฮ้ยพี่เล่นเสร็จแล้วขอเป็นนึง
นี่ไง
รู้แล้วว่าทำอะไรแต่ก็อย่าเปิดก๊อตเล่นเลย
ขอเป็นนึงขอเป็น
ไม่ได้เปิดก๊อตไอ้เหี้ยกูไม่ได้เปิดก๊อต
เขาเล่นเสร็จแล้วพี่
กูกูตบเลยกูไม่ได้เปิดก๊อตไอ้สัตว์เนี่ยกูสาบานให้พ่อกูตายกูไม่ได้เปิดก๊อตไอ้เหี้ยเห็นไหมน่ะ
เยอะกว่านี้มีอีกไหม
ตาดิไอ้เหี้ย พูดแต่ไอ้เหี้ยพันไม่รู้เยอะจริงนะเว้ยอย่างที่บอกอ่ะไอ้พันอ่ะไอ้สัตว์แม่งไม่ได้แดกแม่งเลยอ่ะคุยทำไมตี้พวกแม่งรู้เยอะจังวะ แต่คลิปที่แล้วอ่ะแม่งไม่ทันไม่ทันรู้นะเว้ย
เฮ้ยค้างแตกเลย
ไม่มีคนมาล่อให้นะครับ
กลัวมาลีขี้ฟัน
สัตว์เอ้ย วันหลังกูล่องหนตบแม่งดีกว่ามั้งตี้พวกเนี้ย
เทพกว่าพี่ก็พระเจ้าแล้วน้อง สนามนี้พี่คง
โง่โหยเยี่ยโง่ตายเยี่ยเล่นยังกาก
อุ้ย โห ตาแรกเลยไอ้เหี้ยตัวพันมันอยู่นะเว้ย มันไม่ได้อยู่อ๋อหรือว่าไอ้ตัวเวทฟ้าคือตัวพันมันไม่เปลี่ยนตัวมาปะเพราะชื่อมันไม่อยู่แล้วไอ้สัตว์หรือไปนานแล้ววะ
กูว่าสัตว์เอากูว่า
สนามนี้พี่คง
ปากดีที่หายวะ มึงมาที่มึงมากูที่มึงอ่ะ
เซ็งว่ะ ยี่พันแม่ง
หวยกูจะพูดมาก
มันไหวตัวทันทุกคนวันเนี้ยวันนี้สองแสนเลยไม่ได้เฉิดเลย
สนามนี้พี่คง
โอ้เซ็ง เซ็งจังเลยผมไปหาหนึ่งหนึ่งปิดท้ายดีกว่าไปหนึ่งหนึ่งแล้วแบบว่าเซ็งปกติอ่ะมันมามามา
มึงปัญญาอ่อนหรือเปล่าไอ้เหี้ยเปิดก๊อตเล่นไอ้เหี้ยมึงปัญญาอ่อนเหรอไอ้เหี้ยไอ้ควายเล่นดีๆไม่ชอบเหรอไอ้เหี้ยเหี้ยขยายกูไอ้เปิดก๊อตเล่นเลย
แต่ กูไม่ได้เปิดก๊อตไอ้โง่ไอ้เฮียกูไม่ได้เปิดไอ้ควายปัญญาอ่อน
เปิดแต่ก๊อตเล่นไอ้เหี้ย
ไม่ได้เปิดกูสาบานกูไม่ได้เปิดมึงเออเลยวะ
ยิงไม่เข้ามันยิงไม่เข้าไอ้
เปิดแม่มึงอ่ะทีบียิงไม่เข้า
เอ้ากูไม่
ควาย
มึงหลอก
ได้เปิดเฮ้ย
ยิงไม่เข้าเลยมึงหลอนปะเนี่ย
กูไม่ได้เปิดจริงๆกูสาบานเอ้ามึงรอดูคลิปไอ้เหี้ย
สนามนี้พี่คง
มันยิงไม่เข้า
ก็กูไม่ได้เปิดมึงด่ากูเปิดกูไม่ได้เปิด
ก็มันยิงไม่เข้าอ่ะ
ก็กูไม่ได้เปิด
เข้าไงแต่กูยิงไม่เข้า
ไหนยูเนี่ย
มึงใส่เซตอะไร
กูไม่ได้
มึงใส่เซตอะไร
ตีไหนตีไหน
เปิด
มึงใส่เซตอะไร
สองพัน
มึงใส่เซตอะไร
ตีไหนตีไหน
สองพัน
อ้วน
น่ะ
สนาม
มันยิงไม่
ยิงเข้าปะ
นี้พี่
เข้า
ยิงเข้าไหม
คง
ไอ้ควาย
อ๋อยิบผิดยิบผิดโทษโทษยิบผิดยิบผิดโทษโทษโทษ
วัดร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อที่โทษสองพันโทษที
เข้าปะ
ยิบผิดยิบผิดขอโทษที โทษที ยิบผิดยิบผิดยิบผิดมาคนละสองพันโทษที ยิบเอาพัน
คนละสองไอ้ควาย
โอ้ย
จะหลุด
ยิบผิด
ทดสามร้อยสิบเซตครับข้าขอโทษ
อ๋อ เอาสอง สองพันไม่ถึงร้อยห้าสิบหรอ
มึงตลกเหรอ
ขอโทษโทษโทษพี่ผมผมหยิบผิดเซตพี่
เด็กโดนยิงตายเหรอตลกเหรอ
โอ้ยโดนบ่อยแล้วดิอีแตกไม่พักเลย คุยเอ้ย แต่ตัวพันหายก็เดี๋ยวให้แอดมินไปดึงคืนแล้วกันส่วนที่เหลือก็
ยิวไม่ใช่พี่สิวะยิว
อ่ะไปหนึ่งพันดีกว่าปะ ขอไปหนึ่งพัน
เปิดกักยิงเขาอีกดูทรงละ
ไม่เปิดไม่เปิดเปิดก็จะชดให้ไม่เปิดอยู่แล้วไปหนึ่งพันปะ ไอ้เหี้ย กูก็พูดความจริงอะให้คนดูดูคลิป
คุณยิวนะ
เป็นพยานให้ผมเลยว่าผมไม่ได้เปิดก๊อตนะเว้ยไอ้เหี้ย แต่อันนี้คืออันนี้อันนี้คนดูใช่ป่ะว่าอันเนี้ย ไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้ไอ้ไอ้พันเนี่ยแม่งตั้งใจมาแบบว่าเหมือนตั้งใจมาเช็คเลยว่าเออแม่งแม่งมันมันถึกจริงหรือเปล่าไม่เปิดจริงหรือเปล่านะไอ้พันเนี่ยออกมาให้กูแตกเลยก็ขอบคุณนะที่อุตส่าห์ออกมาเป็นคอนเทนต์เมื่อกี้คือกะว่าจะออกไปไปหาหนึ่งหนึ่งปิดท้ายแล้วแต่คือไอ้ที่นี่มาก็ไม่ต้องละไอ้เหี้ยแม่งมันมันรู้แล้วอะนะครับคือโอ้ย รู้เยอะจริงๆตีพวกมึงเนี่ยรู้เยอะจริงๆตีนี่มาดูคลิปด้วยนะครับทุกคนก็มันตบกูทุกคลิปอะที่เห็นไหมกูโดนตบอะนั่นแหละตีแม่งไงแหละตีเสียทั้งหลายเนี่ยนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอจากไปเท่านี้นะใครของแตกไปไม่ว่าจะเป็นห้าสิบหรือสามร้อยหรือเซตต่างๆอะไรถ้าอยากได้ของคืนก็ทักแอดมินนะครับแคปภาพที่ตัวเองแตกพร้อมหลักฐานตัวละครตัวเองนะครับแล้วก็เดี๋ยวเขาชดของให้แต่ถ้าใครคิดว่าสิบมันเล็กไม่อยากได้ของก็ไม่ <laughs> ไม่ต้องไปเอาของก็ได้แต่เป็นกูก็เอาอะทุกเซตอะไอ้เหี้ยแต่คือแบบบอกเลยว่าผมไม่ได้เปิดก๊อตนะครับเพราะงั้นแล้วคือใครด่ากูกูไม่ได้เปิดจริงนะเว้ยมึงดูเออเหี้ยเสียใจว่ะมาด่ากูเปิดก๊อตกูแค่หยิบผิดเซตเหี้ย เซตสองแสน <laughs> โอเคทุกคนไปละสำหรับวันนี้คงขอจากไปแต่เพียงเท่านี้ทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าผมไปหาเล่นแบบ เน้นหนึ่งหนึ่งบ้างดีกว่านะครับเพราะว่าเอออย่างน้อยคือได้เล่นหน่อยมานี้ไม่ไหวจริงๆอ่ะถ้าไม่ตบคืนอ่ะมันไม่ไหวจริงๆถ้าตบก็ไม่ค่อยตบได้หรอกไอ้พวกนี้มันรู้เยอะนะครับคือกูโผล่ห่างแค่ไปห่างมันก็รู้แล้วอะว่ากูโกงอ่ะโอเคก็ไปละขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบด้วยนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ